สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถบ้านสวยๆหนึ่งคันนะครับ เช็คทุกระบบใช้งานได้ทันทีครับ กับ nissan sunny neo นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ออโต้ ปี สองพันหนึ่ง ครับ ราคาสดนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ที่ซอยแบริ่งสมุทรปราการนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ สีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นๆครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ติดฟิล์มมาใหม่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ แบบนี้ครับ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถใช้งานในราคาหลักหมื่นนะครับ ราคานี้เจรจาต่อรองนะครับ อยู่ที่สมุทรปราการแบริ่งแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดนะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ สำหรับน้องคนนี้ก็เช็คและคัดเน้นๆส่งต่อเป็น Neo เนี่ยนะครับ ก็จะมีความเชี่ยวชาญแล้วก็คัดรถมาสวยๆนะครับ ฉะนั้นใครที่กำลังหา Neo นะครับ รุ่นนี้ หนึ่งจุดแปด ออโต้ นะครับ ภายในสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆ คันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกได้ครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็โทรเจรจาได้เลยครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ไม่ยากไม่แพงไม่แรงนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับ มีอู่เก่งๆเยอะมากครับ มีช่างเฉพาะที่สนใจก็ลองชมดูก่อนนะครับ ฉะนั้นใครกำลังหานะครับ คันนี้จัดทรงลงล้อมาแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สีสันเงาฉ่ำไม่มีรอยผุนะครับ สำหรับ Neo นี่ถ้าไม่ผุก็แทงว่าใช้งานได้เลยครับ โดยส่วนรวมแล้ว Neo ปีนี้รุ่นนี้จะผุนะครับ ถ้าดูแลไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะหลังคานะครับ เอาเป็นว่าคันนี้ก็เช็คและตรวจสอบมาฝากมาให้เลือกมาให้ชมนะครับ เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวจะได้ใช้รถของท่านได้อย่างสบายใจและมีความสุขนะครับ สำหรับผมก็ทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ และก็การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ ส่วนใครที่สนใจจริง ถ้าชอบจริงก็โทรเจรจาไปดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็ค เอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจก็จะดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องซื้อรถที่เราชอบและ พร้อมจริงๆนะครับ จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจนะครับ เอาเป็นว่าคันนี้นำมาฝากนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่หารถราคาหลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทก็เจรจาต่อรองนะครับ คาดว่าสมาชิกจะได้ราคาสวยๆนะครับ เน้นโทรเจรจาไปก่อนก็ได้ครับ ตรวจสอบนะครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่อยากเดินทางนะครับ จะโทรเจรจาสอบถามหรือจะวิดีโอคอลกันก็ได้นะครับ รถสวยไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ภายในสะอาดกว้างขวางพอประมาณนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเป็น หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ เน้นเอาไปใช้งานลองชมเช็คดูรถตรวจสอบนะครับ อย่าลืมศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงจะแบ่งปันประสบการณ์ให้ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับผมช่วงนี้ก็ศึกษา Neo เยอะครับ เข้าไปทั้งแฟนเพจ เข้าไปทั้งในห้องไลน์ครับ เข้าไปดูว่าเขาเรียนรู้ศึกษาและซ่อมบำรุงดูแลแบบไหนนะครับ ฉะนั้นก็การันตีว่ายังมีอะไรและก็อู่เก่งๆอยู่ครับ เลือกศึกษาดูแถวบ้านเราก่อนนะครับ ว่ามีอู่เก่งๆหรือเปล่านะครับ ยิ่งจะทำให้ท่านใช้รถได้อย่างสบายใจเลยครับ คันนี้สวยมากครับ โทรได้